สวัสดีครับ ผมชื่อสุรศักดิ์ รอดเหลือ ชื่อเล่นชื่อว่าอ้นครับ ปัจจุบันผมอายุ สิบแปด ปีนะครับ เกิดวันที่ สอง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ สาขาคณิตศาสตร์ หมู่เรียน หกสิบแปดทับสิบสอง ครับ ผมจบการศึกษาระดับมัธยมปลายจากโรงเรียนคุรุประชาสรรค์นะครับ จังหวัดชัยนาท แผนการเรียนวิทย์คณิตครับ ลักษณะนิสัยผมเป็นคนพูดน้อยครับ พูดไม่ค่อยเก่งดูเป็นคนนิ่งๆครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่ชอบไปคือชอบไปภูเขาแล้วก็น้ำตกครับ ชอบไปที่ที่ธรรมชาติสวยๆครับ ผมเลี้ยงหมาไว้สองตัวนะครับ ชื่อโบ้กับผักบุ้ง เวลาว่างผมชอบดู YouTube พักผ่อนสมอง แล้วก็บางครั้งก็ชอบวาดรูปครับ เช่นภาพดรออิ่งและเงา แล้วก็ระบายสีไม้ครับ สุดท้ายนี้ก็ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะครับ